ไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ดูแล้วฮะว่ามองอย่างไรตลาดเพื่อนบ้านเขาแดงกันหมดเลย
ครับ อืม
ตลาดหุ้นไทยจะรอดไหม แล้วยังมีหุ้นตัวไหน
อา ครับ
ที่ยังพอจะลงทุนได้หรือเปล่านะครับ ไปพูดคุยกับทางด้านคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ หัวหน้าฝ่ายวิจัยนะครับ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะคุณกรภัทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภชัยคุณจตุพรครับ
ครับแหมดูแล้วแดงเถือกมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็แดงต่อเนื่องนะครับ เอ๊ะ ดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับที่ เอ่อ ตลาดหุ้น NASDAQ แล้วก็มาถึงเอเชีย แล้วก็มาถึงบ้านเราขณะนี้ คุณกรภัทรมองปรากฏการณ์ตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าช่วงแรกเนี่ยเปิดมาตลาดหุ้นไทยก็คงปรับฐานลงมาก่อนแหละแต่ว่าวันนี้แอบลุ้นๆกันนะ
ครับ อือฮึ
ว่าอาจจะมีแรงดึงกลับนะครับมาปิดใกล้ๆสัก หนึ่งพันสามร้อย บวกลบเนี่ยอาจจะพอคาดหวังได้นะครับคือต้องแยกกันแบบนี้ก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเป็นตลาดที่
อือฮึ
outperform นะโดยเฉพาะ NASDAQ เอง
อือฮึ
year to date ที่เอาขึ้นไปพีคก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
valuation ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยนะครับแพง
อือฮึ
ในเชิง comparative มากถามว่าแพงในแง่มุมไหนบ้าง
ครับ
เอ่อเราจะดูตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับว่า พี อี ตลาดเนี่ยสูงแค่ไหนละ
อือฮึ
สูงในระดับที่ earning yield นะครับก็คือส่วนกลับของ พี อี ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับเมื่อไปหักกับตัวพันธบัตรสิบปีสหรัฐเนี่ย สะท้อนว่าตัวตลาดหุ้นที่มี ความเสี่ยงมากกว่าเนี่ย
อือฮึ
yield มันต่ำกว่าพันธบัตรนะครับคือค่า
อือฮึ
equity risk premium ติดลบความหมายก็คือพันธบัตร
ครับ
ของสหรัฐระยะยาว น่าสนใจสำหรับการลงทุน
อืม
มากกว่าตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นจุดแบบนี้ตลาดจะไปต่อได้ต้องเห็น
อืม
earning ที่ดี
อือฮึ
ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าในฝั่งตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยมันมีกระแสของเทคโนโลยีพวก
ครับ
เอ ไอ ซึ่งมันเป็นภาพที่กำลังเกิดนะครับการปรับโครงสร้างภาคการผลิตของโลกใหม่นะครับ
อือฮึ ครับ
มันก็ทำให้ตลาดเองก็เล่นกับความคาดหวังบวก high valuation มาเรื่อยๆแต่ตอนนี้นะครับมันมีจุดเปราะบางที่มันเกิดขึ้นก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่มันชะลอลงโดยเฉพาะ earning Tesla ที่ออกมาแย่กว่าคาดนะครับมากพอสมควรเลยแหละและจุดที่มันแย่ก็คืออะไรก็คือมันเกิดจากการแข่งขันด้านราคานะครับของพวกรถยนต์ไฟฟ้าด้วย
อือฮึ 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 ครับ
ซึ่งด้วยความที่หุ้นมันขึ้นมา valuation ที่แพงก็เลยเป็นภาพที่ถูกขายนะครับแบบ relative เลยหุ้นเทคหลายๆตัวก็ลงตามกันไปนะครับแม้ว่า
อือฮึครับ
ในบาง segment ที่เป็นพวก เอ ไอ เองเนี่ยอาจจะยังมี earning growth ที่ดีแต่ว่าภาพแรกพอมันมีหุ้นเทคหุ้น
อือฮึ
high growth earning miss มันก็เลย take แบบ relative ไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ถามว่าบ้านเรามีโครงสร้างหุ้นเทคโนโลยีเยอะไหมก็ต้องบอกไม่เยอะนะครับในภาพรวมเองเนี่ยช่วงแรกอาจจะลงมาหน่อยแต่ว่า
อืมครับ อือฮึ
domestic sector หุ้น energy ซึ่งราคาน้ำมันเริ่มดีดวันแรกเองเนี่ยนะครับอาจจะเป็นภาพประคองแล้วก็สหรัฐเองเนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่
อือฮึ ครับ
pause soft landing นะตัวเลขสหรัฐเมื่อวานเองชัดเจนว่า
อือฮึ
มีสัญญาณชะลอตัวลงนะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตชะลอนะครับการบริโภคมีสัญญาณแผ่วนะครับหรือว่าโตต่ำนะครับโตต่ำโตจากการที่
ครับ อือฮึ อือฮึ
สินเชื่อยังคง เติบโตได้เล็กๆนะครับเป็นระยะถัดไปเนี่ยตลาดแรงงานที่ทรุดตัว
ครับ อือฮึ
มันก็จะทำให้ตัวการให้สินเชื่อ
ครับ
นะครับในภาพรวมเนี่ยอาจจะชะลอลงการบริโภคก็จะแย่ลงในระยะถัดไป
อืม
เอ่อมันเลยเป็นภาพที่มันต่างกันบ้านเราเองพอดู valuation ก็
อือฮึ
ตรงนี้เป็น valuation ที่มัน discount นะโซนที่ผมเคยเรียงไปอ่ะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จนถึงหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
อือฮึ
เนี่ยเป็นกรอบซื้อลงทุนของหุ้นไทยแล้วก็กรณี worst worst ผมคิดว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บ้านเราเนี่ยน่าจะเอาอยู่เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็เลยมองตลาดนี้ยังอยู่ในช่วงการสร้างฐานครับ
อืม ครับ อือฮึ
เราก็คงลบในช่วงแรกแหละแต่ว่าเดี๋ยวลุ้นการดีดกลับแนวต้าน
อือฮึ
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์แนวรับอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ครับวันนี้ครับผม
อืมนะครับก็กลับมาในแง่ของบ้านเราอีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานก็มีความชัดเจนจากที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วนะครับในแง่ของคุณเศรษฐาเองวันที่
ครับ ครับ
สิบสี่ สิงหาเรื่องว่าเอ๊ะจะจะยังไงตรงนี้นะฮะมันถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องซีเรียสไหมสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะครับ
ครับคือตลาดนะผมคิดว่าเล่นลบกับเรื่องประเด็นการเมืองมา
อืม
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ตลาดรอดูก็คือบทสรุปด้านใดด้านหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งบทสรุปเนี่ยกำลังจะออกมานะครับในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า
ครับ
ครับ
อืม
เพราะตอนนี้ชัดเจนครับว่า เอ่อเรื่องนี้ผมว่าตลาดเองไม่ได้ให้น้ำหนักมากแล้วรอความชัดเจนมากกว่าถ้าเป็นออกมาในเชิงกลางถึงบวกหรือ in line เนี่ย
อืม
ตลาดดีดเลยนะครับแต่ถ้าออกมาเป็นลบกระแทกเบาๆไม่มากแล้วก็
อืมอืม ครับ อ๋อ
อืมอืม
จะกลับตัวเป็นฟื้นตัวอยู่ดีนะครับในภาพรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องการเมืองตอนนี้ตลาดเองให้น้ำหนักน้อยลงนะครับเพราะว่า
อืม
ดูทิศทางแล้วก็ตอบรับมาพอสมควรแล้วนะครับเราโอกาสเอง
ครับ
ในหลากหลายประเด็นก็น่าจะ in line ที่ตลาดคาดหมายไว้ครับผมครับ
อืมนะครับแหมถ้าดูอย่างสภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการประกาศงบไตรมาสสองออกมาด้วยนะฮะในเชิงกลยุทธ์ในช่วงระยะเนี้ยจากสถานการณ์ที่ดูแล้วไม่ค่อยสู้ดีของตลาดภาพรวมตรงนี้คุณคุณกรภัทรมองกลยุทธ์ตรงนี้อย่างไรแล้วก็มีหุ้นรายตัวตัวไหนที่พอจะเก็งกำไรในช่วงระหว่างทางนี้ได้บ้างครับ
อืม
ครับที่ตอนนี้ผมว่ามันเป็นโซนในการซื้อลงทุนนะครับก็ต้องค่อยๆ
อื
อืม
สะสม
ม
ครับ
หุ้น domestic ในประเทศพวกค้าปลีกที่ earning improve ขึ้น ไอ ซี ที sector
ครับ
ที่ทิศทาง earning ดีปรับลงมานะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าบางตัวที่มีภาพของการ restructure นะครับโครงสร้างเป็น
อืม
infra infrastructure tech company นะครับที่จะ
อืม
ครับ
เติบโตไปกับตัวพวก data center
ครับ
นะครับแล้วก็พวกภาคบริการ เครื่องดื่มพวกนี้นะครับที่ทาง earning ดีพวกนี้ผมว่าน่าสนใจเช่นเดียวส่งออกทั้งใน part ตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัวกลุ่มอาหารด้วยแต่ถ้าวันนี้เลือกหน่อยแล้วกันเอาตัวไหนดี
อืม
อืม
ตัวแรกคือ MINT นะครับ
ครับ อ่า
ครับ
earning momentum เนี่ย ครึ่งหลังจะดีครึ่งแรกแล้ว quarter สองเนี่ย improve แล้วจุดที่ MINT สะดุดคือ earning คิว หนึ่ง ไม่ค่อยดีแล้ว คิวสอง
อืม
เนี่ยดีทุก segment
ครับ
Maldives จากที่เคยขาดทุน improve ขึ้น
อืม
โรงแรมยุโรปเร่งตัวนะครับภาพของตัวธุรกิจอาหารในประเทศก็เร่งตัวขึ้นนะครับ valuation อยู่ในโซนที่ discount อี วี to EBITDA เนี่ยลบหนึ่ง เอส ดี อ่าตรงนี้
อืม
MINT ผมว่ามีโอกาสนะลองจับตาดูมูลค่าสี่สิบสองบาทถัดมาก็ ธีม ในเรื่องตัวต่างประเทศเนี่ยเขามีการจำกัดส่งออกขาไก่ไปจีนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นบ้านเราที่ส่งออกพวกไก่นะครับพวกขาไก่นะน่าจะได้ประโยชน์เชิงบวก
อะฮะครับ อือฮึ
จับตาดู GFPT ครับผมเรื่องนี้ GFPT มีโอกาสที่จะเห็นสัญญาณ earning เร่งตัวขึ้นใน quarter สามจากออเดอร์ที่อาจจะมีการสวิชมาบ้านเรานะครับ
อือฮึ อือฮึครับ
ตัวท้ายก็จะเป็นตัว earning momentum เหมือนกันก็ MOSHI ครับ MOSHI เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ
อือฮึ
preview คิว สอง drop year on year Q on Q แต่ว่าเป็นการ drop ที่ตลาดเองเนี่ยก็ทำใจไว้แล้วว่าน่าจะ drop นะแต่ว่าจุดที่มันเป็นความเสียหายในช่วง quarter สองก็คือสินค้านำเข้าจากจีนอะไรพวกนี้นะครับที่มันขาด Stock ไปเนี่ยเขาแก้ปัญหาเสร็จสิ้นแล้วใน quarter สาม
อือฮึ
Product High Margin นะครับที่มีการ X กับศิลปินในประเทศศิลปินเกาหลีเนี่ยนะครับกำลังได้รับความนิยมเพราะฉะนั้น
ครับ อือฮึ
quarter สามเนี่ยจะเป็น quarter ที่เขา earning กลับมาเติบโตอีกรอบหนึ่งหุ้นมันมีการปรับฐานลงมาจาก ห้าสิบแปด บาทนะเซ็ตตัวแถวๆสี่สิบ บาทต้นๆนะผมคิดว่า price in เรื่อง earning คิว สอง ที่มัน drop มาแล้ว คิวสาม second half ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้นักลงทุนดูแบบนี้นะ
อืม ครับ
วันนี้ตลาดเปิดมาย่อให้ใช้จังหวะในการซื้อหุ้นนะครับตลาด
อืม
อืม
จะเริ่มดีดกลับในช่วงภาคบ่าย
อืม
และแรงขับเคลื่อนนะผมคิดว่าจะเป็นในประเทศนะครับผมครับ
ครับ อืมนะครับแม่คุณกรภัทรพูดถึงเมื่อสักครู่มีประเด็นเรื่องไก่ที่ทางบราซิลใช่ไหมฮะที่เขาห้ามส่งออกไก่ไปจีนถูกไหมฮะเอ๊ะไอ้ตรงเนี้ยโอเค
ครับ ครับ
GFPT ที่คุณกรภัทรพูดถึงแล้ววันนี้มีหุ้นน้องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับไก่ด้วย
ครับ
เอ่อมองยังไงฮะสำหรับ เอฟ เอ็ม วันนี้เข้ามาในสถานการณ์ที่ตลาดไม่ค่อยสู้ดีอันนี้ก็ทำไก่ด้วยเหมือนกันจะได้อานิสงส์ไปด้วยไหมฮะถ้าได้ดูเบื้องต้น
ได้นะครับจริงๆก็ได้ส่งเหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะมีสัดส่วนไก่แปรรูปไก่สดเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณเกือบเกือบ half half นะพูดง่ายๆนะครับ
อือฮึ
อืมอืม
แล้วก็มีสัดส่วนการส่งออกด้วยนะครับประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยผมว่าราคาหุ้นที่มันลงมาก็คงเป็นเรื่องตัว market sentiment ที่วันนี้เนี่ย
อืม
ออกมาในเชิง negative ด้วยนะครับแต่มีโอกาสที่หุ้นเองจะค่อยฟื้นตัวนะนะครับเพราะว่าผมว่า
อืมครับ ครับ
คิว สาม เองอาจได้รู้เลยแหละนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่
ครับ
สร้าง impact นะเพราะว่าบางประเทศที่มีการส่งออกไก่
อืม
<laughs> นะครับอยู่ๆคุณจำกัด supply อ่ะมันคือ supply shortage
อ่า ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องหาไอ้ใครที่มันมีศักยภาพที่จะส่งออกให้เขาได้เพราะจีนเนี่ยเป็นประเทศที่
อือฮึ อือฮึ
consume ไก่จริงเขาเลี้ยงไก่กันเยอะนะแต่
อ่า
อืมอืม
ครับ
ไม่พอครับ
อืมอืม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นในภาพรวมผมว่าหุ้นมันมีโอกาสที่เปิดต่ำปิดสูงได้อะลองลุ้นกันดูนะครับแต่ว่าก็ทำความเข้าใจกับตัว
อืมครับ อืมอืมครับ
valuation ประกอบด้วยนะครับสำหรับตัว
อืม
เอฟ เอ็ม ครับผมครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้คุณกรภัทรวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณกรภัทรครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง